สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เรากลับมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในช่วง กลางกลางเดือนไปปลายเดือนธันวาคมนะครับ เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิก็มีการตกแต่งบรรยากาศให้เข้ากับเทศกาลมีต้นคริสต์มาสมีเพลงคริสต์มาสประดับไฟ สร้างความคึกคืนให้กับผู้โดยสาร ในช่วงนี้บรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิก็เริ่มคึกคักกันมากขึ้นนะครับ ทั้งบรรยากาศการเดินทางของผู้โดยสารทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ แล้วก็ในช่วงเช้าๆแบบนี้ตอนนี้เรามาที่สุวรรณภูมิในช่วงเช้ามืดครับจะออกเดินทางในช่วงเช้า คนค่อนข้างเยอะเลยครับโดยเฉพาะการเดินทางภายในประเทศ ถ้าเกิดใครสะดวกเช็คอินด้วยตัวเองแบบนี้ผ่านตู้ kiosk เช็คอินที่กระจัดกระจายไปอยู่ทั่วสนามบินเนี่ยก็จะสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาได้มากขึ้นครับไม่ต้องไปรอต่อคิวยาว วันนี้เราจะพาทุกคนออกเดินทางไปกับเที่ยวบินของสายการบินไทยสมายล์เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สี่สิบ ออกเดินทางไปขอนแก่นในช่วงเช้าออกเดินทางเวลา เจ็ดโมงสิบห้า นาที ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้ากว่าๆเราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาอยู่ในห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศที่สุวรรณภูมิ ซึ่งตอนนี้มีร้านค้าต่างๆมาเปิดให้บริการมากขึ้นแล้ว ร้านขนมมาเปิดบริเวณตรงจุดตัดสามแยก เอ บี ตรงนี้ แล้วก็มีร้านอาหารเปิดเพิ่มขึ้นคือร้านไทยสตรีทฟู้ดขายพวกอาหารต่างๆ อาหาร จานด่วนของประเทศไทยครับ ก็อยู่ตรงสามแยก เอ บี เช่นเดียวกัน แล้วก็ร้านอาหารอื่นๆทั้งเกาะฮอปบาร์ เบอร์เกอร์คิงบอนชอนซึ่งเปิดให้บริการมาก่อนหน้านี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าศูนย์อาหารฟู้ดสต็อปนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาเปิดให้บริการ ก็ถือว่ามีตัวเลือกในการใช้บริการร้านอาหารต่างๆมากขึ้นที่ขาออกภายในประเทศที่สุวรรณภูมิ ห้องรับรองของสายการบินต่างๆก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่ที่ Concourse A นะครับ วันนี้เราก็แวะเข้ามาที่ห้องรับรอง Royal Silk Lounge ของการบินไทยนะครับ เพราะว่าเดินทางด้วยสถานะ Royal Orchid Plus ระดับ Gold ก็มีสิทธิ์มาใช้ห้องรับรองได้ ก็แวะมารับประทานอาหารเช้าครับ ของว่างยามเช้า มีตัวเลือกเป็นอาหารสไตล์อาหารเช้านะครับ ในช่วงเวลานี้ก็เป็นขนมพับแอนไฟต่างๆ มีไส้กรอก มีไข่ลวก แล้วก็ตอนนี้ในห้องรับรอง Royal Silk Lounge ของการบินไทยเนี่ย มีไอศกรีมของการบินไทยครับ จากครัวการบินไทยที่เป็นไอศกรีมโฮมเมดแบบ รสชาติไทยๆ มีทั้งไอศกรีมกะทิชาไทยแล้วก็ไอศกรีมดอกอัญชัน ก็หยิบมาลองสักสองกระปุกสองรสแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ได้เวลาเรียกขึ้นเครื่องแล้วก็ลงมาที่เกตนะครับ วันนี้เราออกเดินทางไปขอนแก่นในเที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สี่สิบ ด้วยเกต บี เจ็ด อยู่ด้านล่างก็ต้องนั่งรถบัสไปที่เครื่องบิน แสงยามเช้าตรู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิในช่วงฤดูหนาวนั้นสวยจริงพร้อมกับบรรดาเครื่องบินของสายการบินต่างๆที่จอดเรียงรายอยู่ เครื่องบินที่จะพาเราไปขอนแก่นนั้นก็ต้องเป็น Airbus เอ สามสองศูนย์ แน่นอนเพราะว่าทั้งฝูงบินของไทยสมายล์ตอนนี้ก็มีเครื่องบินอยู่แค่แบบเดียว แล้วก็นี่คือบรรยากาศยามเช้าที่สุวรรณภูมินะ ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งพระอาทิตย์เพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้าได้ไม่นาน เข้ามานั่งประจำที่แล้วรอผู้โดยสารขึ้นเครื่องให้ครบครับแล้วเดี๋ยวก็พร้อมออกเดินทางไปขอนแก่นกันกับเที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สี่สิบ ของสายการบินไทยสมายล์ เที่ยวบินไปขอนแก่นจากสุวรรณภูมินั้นใช้เวลาไม่นานแล้วก็ขอนแก่นก็ไม่ได้อยู่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ในเช้าวันนี้นั้นเที่ยวบินของเราเนี่ยใช้เพดานบินสูงสุดแค่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ฟุต หรือว่าประมาณ หกจุดสี่ กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเลแค่นั้นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยระหว่างทางเราอาจจะได้เห็นทิวทัศน์ที่ใกล้มากขึ้น แล้วก็ชมวิวได้ง่ายมากขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตลอดการเดินทางจากกรุงเทพไปขอนแก่นนั้นเราผ่านสถานที่อะไรบ้าง หลังจากบินขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมิได้เล็กน้อยเราก็จะผ่านเหนือบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราครับ มองทางหน้าต่างด้านซ้ายที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็จะเห็น แถวจังหวัดนครนายกแล้วก็ปราจีนบุรี จากนั้นเนี่ยก็จะเห็นผืนป่าและภูเขาขนาดใหญ่นะครับ นี่คือผืนป่าเขาใหญ่นั่นเอง ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นป่าทึบนะครับ แล้วก็เป็นภูเขาสูงชัดเจน ขณะที่เรากำลังบินข้ามภูเขาลูกนี้ไป ก็คือเรากำลังบินอยู่เหนืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ผืนป่าผืนใหญ่ของประเทศไทย มองจากบนเครื่องบินแบบนี้ก็จะเห็นความเขียวขจีและความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ป่าไม้ต่างๆของผืนป่าเขาใหญ่ได้อย่างชัดเจน รวมถึงแนวสันเขาที่เป็นสันปันน้ำของผืนป่าเขาใหญ่ด้วย หลังจากนั้นไม่นานก็จะเห็นถนนเส้นหนึ่งที่ตัดเลียบชายป่าเขาใหญ่ แล้วก็เชื่อมจากกบินทร์บุรีผ่านวังน้ำเขียว แล้วก็ไปเชื่อมกับปักธงชัยที่นครราชสีมา นั่นคือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามศูนย์สี่นั่นเอง เครื่องบินเลี้ยวโค้งซ้ายเพื่อหันหัวไปทางทิศเหนือมากขึ้นเพื่อตรงไปยังขอนแก่นบริเวณเหนืออำเภอวังน้ำเขียวของนครราชสีมา หลังจากนั้นไม่นานเราก็จะเห็นผืนน้ำขนาดใหญ่เป็น แหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่นั่นคือเขื่อนลำพะเพิงในเขตจังหวัดนครราชสีมาเช่นเดียวกัน และเราก็จะบินผ่านเหนือตัวเมืองขนาดใหญ่นะครับ เห็นสนามกีฬาขนาดใหญ่ซึ่งเคยจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ เมื่อปี สองพันเจ็ด และนี่คือเมืองโคราชหรือนครราชสีมานั่นเอง เราจะเห็นสามแยกใหญ่กลางเมืองโคราชที่ถนนมิตรภาพนั้นหักเลี้ยวซ้ายเพื่อมุ่งหน้าไปยังขอนแก่น แล้วก็เห็นเขตคูเมืองของโคราชด้วย ในห้องโดยสารนั้นจอที่อยู่เหนือศีรษะของเรานั้นก็เปิดลงมาเพื่อฉายรายการโทรทัศน์ที่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะเที่ยวบินนี้ก็เป็นเที่ยวบินสั้นๆ อย่างตอนนี้ก็สาธิตขั้นตอนการทำอาหารเป็นเมนูสั้นๆ มาดูกันว่าตอนนี้เขากำลังจะทำเมนูอะไรกัน หลังจากนั้นไม่นานเครื่องบินก็จะเริ่มลดระดับเพื่อลงจอดที่สนามบินขอนแก่นแล้ว เที่ยวบินจากกรุงเทพไปขอนแก่นนั้นใช้เวลาบนอากาศประมาณแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าไม่ติดเรื่องสภาพการจราจรทางอากาศ อีกสักครู่สัญญาณรัดเข็มขัดก็จะติดขึ้นแล้วพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะเตรียมห้องโดยสารให้พร้อมสำหรับการลงจอดที่ขอนแก่น
สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายการบิน
เราเดินทางมาถึงที่ขอนแก่นในเวลา แปดโมงสิบห้า นาที
และรายการโปรแกรม
บนเที่ยวบินภายในประเทศในช่วงเวลานี้นั้นสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยยังไม่อนุญาตให้มีการบริการอาหารและเครื่องดื่มใดๆระหว่างการเดินทาง
ชมได้
แล้วก็ผู้โดยสารก็ยังไม่สามารถรับประทานอาหารและเครื่องดื่มใดๆได้ขณะโดยสารอยู่บนเครื่องบิน ดังนั้นแล้วเนี่ยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะมอบถุงแบบนี้ให้เราเป็นถุงขนมที่ให้เราลงไปรับประทานข้างล่างเมื่อเดินทางถึงที่หมายปลายทางแล้ว ก็รับถุงแล้วเดินลงจากเครื่องแล้วก็เดินเข้าไปยังอาคารผู้โดยสารแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าภายในถุงที่เป็นการให้บริการถุงของว่างในช่วงเวลานี้ของไทยสมายล์จะมีอะไรบ้าง มีพายราสเบอร์รี่หนึ่งชิ้น มีกระดาษเย็น Refreshing Tissue แล้วก็มีน้ำเปล่าให้หนึ่งขวด ก็เป็นลักษณะการให้บริการของถุงของว่างบนเที่ยวบินภายในประเทศของไทยสมายล์ในช่วงเวลานี้นะครับ ที่ชั้นผู้โดยสารขาเข้าของอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ของสนามบินขอนแก่นนั้น ตอนนี้ก็มีเคาน์เตอร์บริการทั้งรถเช่ารถแท็กซี่นะครับ สำหรับใครที่จะเดินทางเข้าเมืองโดยรถซิตี้บัสเนี่ยจะลงไปอีกชั้นหนึ่งที่ชั้น G จะเป็นพื้นที่ของบริการขนส่งสาธารณะก็ลงไปขึ้นรถซิตี้บัสได้ ส่วนจุดชมวิวที่อาคารหลังใหม่ของสนามบินขอนแก่นตัวนี้ก็เปิดใช้งานแล้วครับ สามารถเดินออกมาเพื่อมาชมทิวทัศน์ชมลานจอดเครื่องบินได้ เราก็ออกมาชมบรรยากาศเครื่องบินของสายการบินต่างๆที่ขึ้นลงที่สนามบินขอนแก่นในช่วงเช้าวันนี้ ตอนนี้เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สี่ หนึ่ง ก็กำลังจะออกเดินทางกลับไปกรุงเทพสำหรับรีวิวอาคารผู้โดยสารหลังใหม่หรืออาคารส่วนต่อขยายใหม่ของสนามบินขอนแก่นนั้นเราได้ทำไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ใครยังไม่ชมตามไปชมกันได้ แล้วเดี๋ยวก็ปิดท้ายนะครับบรรยากาศการเดินทางในช่วงนี้นะครับแอนการอัปเดต แล้วก็พาชมวิวระหว่างการเดินทางจากสุวรรณภูมิมาขอนแก่นด้วยการออกเดินทางของเที่ยวบินของสายการบินไทยสมายล์ด้วย Airbus เอ สาม สอง ศูนย์ ลำนี้จากสนามบินขอนแก่น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ